สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง สิบสอง ราศีนะคะ พบกับอาจารย์เจน เทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล วันนี้อาจารย์มาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีตุลนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามนะคะ คลิปนี้สนับสนุนโดยชาบัวตัวหอมนะคะ ดื่มลดกลิ่นแก่กลิ่นฮอร์โมนผู้สูงอายุนะคะ คนที่อายุ สามสิบห้า อัพขึ้นไปนะคะ สั่งซื้อได้ใน ไลน์ Official ของอาจารย์นะคะ จะส่งให้ฟรีนะคะ เมื่อสั่ง ห้า ห่อ และราคาก็ลดลงอีกต่างหากด้วยนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ ไปเข้าไปฟังโดยละเอียดในเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีตุลกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายอาจารย์กันได้นะคะ ในชาวราศีตุลในช่วงสัปดาห์นี้ออกจะหลงหลงลืมลืมเบลอเบลอขาดสมาธินะคะ เพราะฉะนั้นในการขับรถขับราต้องระมัดระวังนะคะ โดนเฉี่ยวโดนชนหรือ อ่าพวงมาลัยไม่สะเทือนเลยนะคะ ยางโดนรั่วหรือเปล่า หรือว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวเกี่ยวกับรถอะไรอย่างเงี้ย รถยานพาหนะดูให้ดีนะคะ แล้วก็ออกแนวที่จะทำงานเยอะจนกระทั่งร่างกายมันโอเวอร์หรือเปล่านะคะ ให้เช็คให้ดีนะคะ ให้เช็คให้ดี บางทีก็คิดเรื่องเยอะแยะไปหมดนะคะ ทำให้สมองเบลอๆรู้สึกสับสนนะคะ รู้สึกแบบเบื่อเบื่อเหนื่อยๆมากๆเลยนะคะ สวัสดีคุณกิฟต์ค่ะ สวัสดีนะคะ อ่ะ เข้ามาเป็นคนแรกขอให้โชคดีนะคะ ดวงชะตาของในชาวราศีตุลนะ ยังไงก็แล้วแต่ ถ้าชมคลิปนี้ อาจารย์บอกแล้วว่าตั้งสติให้ดีในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือเรื่องของในการที่จะคิดอ่านทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้คุณให้คุณตั้งสติให้ดี และจะต้องบอกเลยว่าจะเป็นสัปดาห์ที่ดีขึ้น เป็นสัปดาห์ที่ทุกอย่างมันต้องดีกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มราศีตุลที่รู้ในเรื่องของเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรมาทางไหนแล้วเราหลบทันเนาะ นั่นก็หมายถึงทุกขเวทนาจะไม่เกิดขึ้น เพราะถ้าคุณยังทำยังทำในลักษณะที่อะไรมากระทบ อะไรมากระทบก็รู้สึกอ่อนไหว แล้วก็จมอยู่กับปัญหานะคะ ต้องใช้อย่างน้อยใช้คำว่าช่างแม่งหรือปล่อยบ้างนะคะ ช่างมันบ้างลูก เพราะถ้าไม่อย่างนั้นนะมันก็จะกลายเป็นขาดสมาธิ กลายเป็นสิ่งที่เรากำลังจะรับอะไรข้างหน้ารับไม่ได้นะคะ หรือ คนรอบตัวมีปัญหามากมาย แต่คุณกลับเก็บปัญหาที่ตนเองไว้ทั้งหมดนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งทำให้ในชาวราศีตุลนั้น ดวงจะเป็นลักษณะที่อ่อนกำลังเลย ขาดสมาธิมากๆ ทีนี้ขาดสมาธิในการที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่างหนึ่งอย่างใดก็ค่อนข้างยากนะคะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของในชาวราศีตุลจำเป็นจะต้องตั้งสติให้ดีนะคะ ยึดถึงจุดหมายให้มั่น ส่วนใครเอาปัญหาอะไรมาให้ เอากลับคืนเขาไป หรือช่วงนี้ไม่รับโฟกัสงานก่อน นะคะ ช่วงนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะต้องต่อสู้กับแรงของเจ้ากรรมนายเวรความวิตกกังวล โรคภัยไข้เจ็บอาจจะมาในรูปแบบของ โรคซึมเศร้า โรคประสาท โรคแพนิค โรควิตกกังวลได้ เพราะฉะนั้นไม่ควรให้มันเป็นอย่างนั้น หรือขับรถหลับนงหลับในได้ระมัดระวังให้ดีนะคะ ดวงชะตาของคุณยังไงในช่วงสัปดาห์นี้ ถ้าตั้งสติได้คุณมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ แล้วต้องบอกว่าจะดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน ในรูปแบบของการทำงานมีโอกาสที่เดินทางแล้วได้เงิน เดินทาง เดินทางแล้วได้เงินแน่นอน ถ้าไม่ได้เงินก็คิดว่ากอบโกยเอาชื่อเสียงมาสร้าง โปรไฟล์ของตัวเองมาสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองให้กิจการการงานของคุณที่คุณกำลังบ่มเพาะอยู่ด้วยความตั้งอกตั้งใจดีงามมากๆนะคะ แต่สำหรับคนที่อยู่กับที่ยนคนที่อยู่กับที่นะคะ ไม่ได้ใช้ชีวิตที่เคลื่อนไหว ก็จะได้ไม่ได้ไฟท์กับตรงที่อาจารย์บอกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่อยู่นิ่งๆอยู่กับที่ ควรที่จะมีสมาธิให้ดี แล้วก็ปกครองคนในครอบครัวให้ดีนะคะ แล้วจึงจะส่งผลทำให้ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้น ดวงชะตาราศีในชาวราศีตุลนั้น สิ่งที่จะส่งผล ทำให้การงานของคุณง่าย และจะโดดเด่นกว่าในชาวราศีอื่นก็คือ ในเรื่องของการมีเสน่ห์การเข้าหาคนการพูดอย่างไรให้อ่อนน้อมพูดให้เอาเงินเขามามาให้ได้ เพราะฉะนั้นใครทำงาน entertain งานเอ็นงานร้านอาหารงานที่จะต้องดีลขายงานปิดจบเอาประกันยอดนี้เอาให้ได้ ระดับผู้บริหารอะไรอย่างนี้นะคะ ยอดขาดไปอีกกี่แสนเอาให้ได้นะคะเหลืออีกนิดนึง เพราะอะไรการเจรจาของคุณถ้าคุณเปิดปากขอความช่วยเหลือจากเขาคุณได้ แต่ถ้าคุณบอกโอ้โหไม่กล้ารอดีกว่าค่ะสมาธิอะไรก็ลังเลไปหมดเลย ใครพูดอะไรมาโปรเจกต์ดีๆ คุณพูดปิดด้วยตัวคุณเองเลยไม่ ถ้าขึ้นต้นว่าไม่ปุ๊บทุกอย่างมันก็ตามปากเลยนะ ในชาวราศี ตุลนะคะ เพราะฉะนั้นในสมาธิแล้วก็การตั้งใจจิตใจที่มุ่งมั่นของคุณจะนำพาเอามาซึ่งชัยชนะให้ได้ตรงนี้นะคะ ในเรื่องของ คนที่มีสภาวะจิตใจในเรื่องของความมุ่งมั่น จะต้องบอกว่าดีงามมากๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพร เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายมูใครที่มีครูบาอาจารย์ใครที่กำลังมูเตลูเสริมดวงชะตาหนุนดวงชะตาให้มันมีเกราะป้องกัน เหมือนดังพระคาถามงคลจักรวาลอย่างเงี้ย เวลาที่สำเร็จก็จะสำเร็จมากกว่าคนอื่น เวลาที่คนอื่นดวงตก เราก็ไม่ได้รู้สึกที่มันจะเป็นอะไรไปนะคะ และอีกเรื่องนึงในชาวราศีตุล ถ้าทำงาน อินฟลูเอนเซอร์ ทำงานขาย ทำงานที่จะต้องโชว์ในเรื่องศักยภาพ ต้องบอกว่างานนี้คุณชนะ การประกวดประขันดีงามมากๆ หรือการรอสอบชิงต่างๆ สอบเรียน สอบเข้าที่ทำงาน หรืออะไรก็แล้วแต่สบาย เพราะฉะนั้นเป็นสัปดาห์ที่ตั้งสติอย่างเดียว ตั้งสติก่อนสตาร์ท ทุกเรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือเรื่องการเดินทาง คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนในเรื่องเงินบอกแล้ว มาในรูปแบบของการเดินทางแล้วได้ การเดินทางไม่จำเป็นต้องได้เม็ดเงินเสมอไป นำพาซึ่งชื่อเสียง ชื่อเสียงดีการเงินก็มีมานะคะ เวลาขอพรก็ขอพรไว้ให้ข้าพเจ้ามีชื่อเสียงที่ดี การเงินก็จะมีเข้ามาเองนะคะ ถ้าขอแต่เรื่องเงินโดยที่ไม่คำนึงถึงเรื่องชื่อเสียงเลย มันก็จะไม่ดีงามนะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปไปฟังนะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนหรือเลื่อนไปไหนนะคะ ช่วงท้ายคลิปอาจารย์จะมีคลิปทางฮวงจุ้ยสากลนะคะ มาบอกเคล็ดลับในการเสริมทรัพย์ด้วยน้ำรวยด้วยน้ำนั่นเองนะคะ ตามหลักวิชาฮวงจุ้ยโบราณโบราณเลยนะคะ วิชานี้แล้วก็ต้องบอกว่าใครที่จะเข้าไปฟังกดหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แทนค่ากำนวนครูนะคะ เพราะว่าเป็นวิชาที่มีครูบาอาจารย์เขาเรียกว่าตามสายวิชาฮวงจุ้ย แต่อาจารย์มาบอกให้ฟรีๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นศรัทธาที่อาจารย์พึงมีให้กับทุกคน ทุกคนก็จะต้องพึงมีศรัทธาให้กับอาจารย์และก็ครูบาอาจารย์ด้วยนะคะ เป็นวินวินกันนะ เอาล่ะทีนี้ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักไม่รู้เป็นอะไรมันเกิดขึ้น มันออกแนวสวีทหวาน แล้วก็อยากอยู่ใกล้กัน คนที่เกิดในชาวราศีตุลอยากจะอยู่ใกล้แฟน บางทีก็เอ๊ะทำไมช่วงนี้แฟนติดเราจัง หรือไม่บางทีแฟนกำลังท้องอย่างเงี้ย เขาก็จะติดเราเป็นพิเศษ หรือในตัวแฟน คุณผู้หญิงก็บอกว่าเออช่วงนี้แฟนดูติดเราไม่ค่อยห่างเลย เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักใคร่ตรงนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ส่วนคนโสด คนโสดช่วงนี้ระมัดระวังในเรื่องของเสน่ห์ เสน่ห์มากๆนะคะ เพราะว่าใครเห็นใครชอบใครเห็นใครรักแต่คุณจะต้องระมัดระวัง ถ้าเกิดไปเจอคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือรักซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรก็แล้วแต่นะ ระมัดระวังเนื้อตัวให้ดี เพราะคนเจอคุณปุ๊บ เหมือนจะมีพลังในเรื่องของเสน่ห์จิตพิศวาสอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันจะหลงไหลได้ปลื้มขึ้นมา เพราะฉะนั้นการไปเที่ยวกลางคืน เที่ยวสถานที่อโคจรนะคะ มีโอกาสเสียเนื้อเสียตัวหรือว่าผิดพลาดได้ คุณผู้ชายนะคะ ถ้าเกิดมีการผิดพลาดเรื่องนี้ คุณกำลังที่แบบกำลังจะก้าวไปสู่หายนะได้เลย เพราะครอบครัวคุณกำลังกำลังสุกงอม บางคนนี่ภรรยากำลังท้อง บางคนนี่กำลังวางแผนเรื่องแต่งงาน บางคนนี่กำลังเพิ่งจะขยับดีกับครอบครัว มีเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องได้เลย อาจจะด้วยความผิดพลาดโดยที่ไม่รู้ตัวหรือตั้งสติไม่ทัน ก็อันนั้นก็ต้องตั้งสติให้ดีนะคะ ถ้าตั้งดีคือไม่ไปดีกว่า หรือไม่ก็ไปกับแฟนซะจบนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องความรักระมัดระวังเรื่อง อ่า <laughs> ไม่ทันตั้งตัวนะคะ เรียกง่ายๆว่าโดนจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัวข้ามคืนนี่ชีวิตเปลี่ยนได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภบอกเลยว่าคุณมีโอกาสได้บินได้ไปต่างประเทศได้มีชื่อเสียงได้ ใครจะเป็นดารา ใครจะออกหน้ากล้อง ใครที่จะต้องการมีชื่อเสียง เฉิดฉายอ่ะ ใช้คำว่าเฉิดฉายเลย ดีที่สุด ส่วนคุณผู้ชายหันมาดูแลแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ แต่งเนื้อแต่งตัวเปลี่ยน character ที่ดีที่สุด อาจารย์บอกแล้วว่าการลงทุนกับตัวเองเป็นการลงทุนที่ดีที่สุด นะคะ เหมาะกับในชาวราศีตุลมากๆ เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายดูแล character ของตัวเองให้ดีนะคะ ให้เป็นที่สวยงาม อาจารย์ก็แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในชาบัวตัวหอม ในสรรพคุณของกุหลาบนะคะ ซึ่งมีอยู่ในชาบัวนี้ด้วยนะคะ ก็จะทำให้ผิวพรรณดีและเปล่งปลั่ง นะคะ ทำให้เราดูขาวแล้วก็มีออร่าจากสมุนไพร โดยที่ ดักดอกไม้ โดยที่เราไม่ได้เอาสารเคมีอะไรเข้าไปเลยนะคะ เพราะอาจารย์ทำทานเองด้วยนะคะ เอาล่ะ ในคนที่เกิดในชาวราศีตุลนะคะ ต้องมีสมาธิตั้งจิตให้ดี แล้วก็ที่สำคัญ ช่วงสัปดาห์นี้ ถ้าคุณมีโอกาสได้ไหว้บูชาหรือฝากดวงทำพิธี หรือในเรื่องของการขอพรอะไรก็แล้วแต่ ขอในเรื่องของการได้เงิน และการมีชื่อเสียงโดดเด่นตรงนี้มากๆนะคะ แสดงความยินดีอย่างยิ่งยวดเลยนะคะ และดวงชะตาของในชาวราศีตุล เดี๋ยวจบคลิปนี้นะ อาจารย์แนะนำเลยใครที่สั่งชาบัวของอาจารย์ไปแล้วนะคะ ให้คุณชงให้ ร้อนๆเนี่ย แล้วคุณก็ถวาย ถวายองค์เทพเทวาพระนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน สวดมนต์ยาวๆไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เราก็ลานนำมาดื่มกิน แล้วขอพร เพราะวันนี้เป็นฤกษ์ของการขอค่ะ ขอเหมือน เหมือนประมาณว่า <laughs> please <laughs> ช่วยด้วยเถอะพระเจ้านะคะ ช่วยด้วยเถอะนะคะ องค์พ่อพระแม่ประทานพรด้วย เดี๋ยวอาจารย์เสร็จจาก การดูดวงรอบนี้สัปดาห์นี้เดี๋ยวจะเริ่มเตรียมพิธีที่จะสวดมนต์ในคืนนี้แล้ว พอดีมีศิษยานุศิษย์ที่เจ็บไข้ได้ป่วยกระทันหันนะคะ เราเป็นครูบาอาจารย์เขาร้องขอให้ช่วยก็จะ ช่วยตาม วิชาที่เราเรียนมาแล้วก็ตามวาสนานะคะ ก็เอาละ มันก็เกี่ยวข้องกับในดวงชะตาของชาวราศีตุลด้วย เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีงาม ปฏิบัติบูชาจะส่งผลให้คุณเฉิดฉายได้นะคะ เดี๋ยวบางคนก็จะบอก อ่า ถ้าเกิดเป็นช่วงที่หนูต้องเคร่งครัด แล้วหนูจะมีเสน่ห์ดูเซ็กซี่ได้อย่างไรนะ ไม่ใช่ จริงๆอ่ะ คนที่ คนที่มีเสน่ห์ตรงนี้นะคะ ให้ผู้คนหลงไหล ไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อ แต่งตัวเปรี้ยวๆโป๊ๆนะคะ แต่งตัวธรรมดานี่ก็ดูเซ็กซี่ได้นะคะ ถ้าเขาเรียกว่าความสวยหรือความประทับใจมันออกมาจากข้างในนั่นเอง เขาเรียกว่าเป็นออร่านะคะ เป็นพลังงานนั่นเองนะคะ เอาล่ะ ทีนี้ช่วงทิ้งท้ายนะคะ ที่อาจารย์บอกไว้ว่าจะให้ทริคดีๆสำหรับในชาวราศีตุลนะคะ ในเรื่องของการเสริมทรัพย์รวยด้วยน้ำนะคะ เคล็ดลับอ่ะก่อนเข้าไปฟังอย่าลืมกดกดกระดิ่งกดแชร์นะ กดแชร์เพื่อแทนค่ากำนวนครูนะคะ รวยด้วยน้ำ รวยด้วยน้ำของชาวราศีตุลนะคะ ในชาวราศีตุลรวยด้วยน้ำ อ่ะ อธิบายนิดนึง ในการทำน้ำตกหรือในการทำสระน้ำ ทำน้ำตกเนี่ย บางคนนิยมจะทำให้พุ่งออกไปจากตัวบ้าน ตรงนี้อย่าทำนะคะ ถ้าทำก็ไหลแบบอ่อนโยน เพราะถ้าทำพุ่งไปแรงนั่นเหมือนกับว่าคุณทำแล้วก็ให้คนอื่นเขาหมดนะ หรือไม่ทำเสร็จแล้วช่วยเขาแล้วไม่ได้ดีต่างหาก หรือไม่ก็บริวารเบียดเบียนอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นพลังงานที่ดีแล้วก็สมบูรณ์ด้วย เพราะฉะนั้นการที่จะนำเรื่องน้ำมาเสริมเพื่อให้มีทรัพย์ จึงจำเป็นต้องมีผู้รู้แล้วก็ครูบาอาจารย์ชี้นำหรือบอกนั่นเอง เพราะว่าต้องเริ่มตั้งแต่ในการวางฤกษ์ผานาทีการใช้อะไร ถึงจะได้ส่งผลจริงๆนะคะ หรือถ้าเราทำเล่นๆเนี่ยมันก็ส่งผลได้กับตัวบ้านเช่นเดียวกัน เหมือนการที่เราไปยืนบ้านหลังนี้ เราสามารถอ่านเรื่องราวในบ้านนี้ได้หมดเลย ดูจากสภาพแวดล้อมโดยรอบมุมกว้างทั้งหมดนะคะ แล้วค่อยโฟกัสทีละจุดนะคะ เอาล่ะ ฝากประมาณนี้ในชาวราศีตุลนะคะ สัปดาห์ที่คุณมีเสน่ห์พลุ่งพล่าน แต่ก็ต้องมีสมาธิจิตหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ